สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงย่ามมื้อเช้าเนาะนะครับผมเฮากะสิมาจับคู่ชุดนะครับให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขของเฮาก็ออกไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็เข้าไปที่คู่ชุดแล้วก็เลขเด่นด้วยนะครับเนาะนะครับเข้าทั้งหมดเลยในเลขล่างนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเฮาจับเป็นคู่ชุดนั้นก็คือเป็นเลขสูตรชนมาสามสูตรนะครับทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็เป็นชุดนี้นะครับเนาะที่เฮาจับให้เพื่อนๆก็คือเป็นเลขหลักสิบสามสูตรนะครับชนมาสองกับสี่ สี่ก็มาเลยตัวเด่นนะครับเนาะแต่ว่าเฮาเพิ่มเข้ามาอีกเป็นสามตัวรวมเป็นห้านะครับแต่ว่าในหลักหน่วยนี่นะครับชนมาหกตัวเฮาจับเด่นไปที่เลขหกเพียงตัวเดียวนะครับอันสำหรับเฮาจับตัวเด่นเนาะนะครับเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับก็จะได้เลขไปที่นะครับผมยี่สิบ สี่คู่นะครับเนาะนะครับ นะครับยี่สิบสี่คู่นะครับเดี๋ยวนี้นะครับยี่สิบสี่คู่ นะครับแล้ววันที่นี้ก็เข้าไปที่คู่สี่หก สี่หกตัวนี้เลยนะครับเนาะในสูตรหลักสิบและหลักหน่วยหลักสิบสามสูตรสูตรแปดตัวสองสูตรห้าตัวหนึ่งสูตรแต่ว่าสำหรับหลักหน่วยนั่นนะครับ หลักเลขแปดตัวทั้งหมดสามสูตรเลยนะครับในงวดนี้สิออกมาเป็นตัวใดเดี๋ยวเฮากาสิไปเบิ่งกันนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขเด่นของเฮาในโค้งสุดท้ายเฮาก็เน้นไปที่เลขหกในหลักหน่วยนะครับ นะครับเนาะในโค้งสุดท้ายตอนที่เฮาสรุปนะครับเนาะนะครับก็นะครับเด่นไปที่เลขหกในหลักหน่วยวางหลักหน่วยเลยนะครับเลขหกวางหลักหน่วยนะครับเอาหลักสิบทั้งหมดหาตัวมาใส่เลยนะครับศูนย์หกหนึ่งหกแปดหกสองหกสี่หกนะครับก็มาที่คู่สี่หกตรงๆนะครับเนาะนะครับก็มาที่สี่หกนะครับคู่นี้นะครับตัวที่เขาเน้นไปศูนย์ หกและหนึ่ง หกไม่มานะครับมาคู่ที่ไม่เน้นก็คือสี่หกนะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับเลขของแต่เน้นไปที่เลขหกในหลักหน่วยนะครับตัวเดียวนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะก็เลขหกก็มาตรงๆนะครับเนาะตามสเต็ปนะครับ เอานะครับนำสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะงวดนี้สีแดงมาเป็นตัวใดนะครับเฮาสีไปเบิ่งคู่ชุดเต็มก่อนนะครับเนาะนะครับหลักสิบและหลักหน่วยสูตรสามตัวชนในสองหลักนะครับ นะครับผมเฮาสีไปที่หลักสิบก่อนนะครับเนาะหลักสิบอ่าหนึ่งสองสามนะครับ นะครับหลักสิบหนึ่งสองสามในหลักสิบสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับเนาะหลักสิบในสูตรที่หนึ่งนะครับก็คือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรแปดตัวเดินยาวสามสิบหกงวดนะครับ นะครับเดินยาวสามสิบหกงวดการเดินของตัวเลขเดินแบบนี้นะครับเดินแบบนี้ นี่คือการเดินของตัวเลขนะครับเนาะเดินแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดที่ยี่สิบสามนี่หลุดนะครับเนาะนะครับหลุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อ นะครับ ตั้งแต่งวดที่ยี่สิบสี่มาจนว่าหอดงวดสามสิบหกนี่เดินยาวเลยนะครับตัวนี้เดินยาว เดินยาวไม่มีสะดุดเลยในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนะครับก็ได้ไปที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็ไปที่เลขสี่นะครับในหลักสิบเนาะ นะครับ ไปที่เลขสี่นะครับ สำหรับในงวดนี้ประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยได้ไปที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตำแหน่งที่ประมวลผลก็ตามนี้นะครับเนาะตามนี้นะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งได้มาเป็นแบบนี้นะครับเนาะต่อไปสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็แปดตัวเช่นกันนะครับเนาะนะครับเดินยาวสามสิบหกงวดเหมือนกันนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเนาะก็เดินยาวนะครับสามสิบหกงวดมีหลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะนะครับงวดสี่สี่นี่มีหลุดนะครับเนาะมีหลุดหนึ่งงวดทั้งหมดสามสิบหกงวดหลุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อนะครับเดินต่อนะครับ เดินต่อเนื่องมานี่นะครับเนาะยี่สิบงวดนะครับ เดินต่อเนื่องมายี่สิบงวดหลังจากหลุดแล้วนะครับเนาะเดินต่อเนื่องมายี่สิบงวดนะครับ ในงวดนี้ก็นะครับเนาะงวดล่าสุดนี่ได้ไปที่สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองก็มาที่เลขสี่นะครับเนาะสี่หกนะครับมาที่หลักสิบเลขสี่งวดนี้ประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยได้ไปที่หนึ่งสองสี่ นะครับหนึ่งสองสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ นะครับได้ไปที่หนึ่งสองสี่ห้า นะครับ หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า นะครับสูตรที่สองนะครับต่อไปนะครับ สูตรที่สาม ในสูตรที่สามนี่นะครับเนาะเป็นสูตรที่เป็นเลขห้าตัวนะครับเป็นสูตรเลขห้าตัวในสูตรที่สามนะครับ ในสูตรห้าตัวนี่นะครับเนาะนะครับก็เดินมาทั้งหมดนี้ นะครับผมยี่สิบงวดนะครับเดินมาทั้งหมดยี่สิบงวดในสูตรที่สามนะครับเนาะในหลักสิบก็คือตัวนี้นะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับการเดินของตัวเลขเดินแบบนี้นะครับเลขห้าตัวนี้เดินยาวมากๆนะครับเนาะเดินยาวมากๆนะครับ นะครับเดินยาว ห้าตัวนะครับเป็นแบบเลี่ยงตัวนะครับเป็นแบบเรียงตัวนะครับห้าสิบห้าสิบเลยนะครับเรียงตัวห้าตัวนะครับครึ่งต่อครึ่งเนาะนะครับวัดดวงกันไปเลยครึ่งต่อครึ่งนะครับตัวนี้นะครับเนาะนะครับเดินแบบนี้นะครับนะครับเดินแบบนี้ นะครับ สำหรับเลขห้าตัวนี้นะครับ จนว่ามาฮอดงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนะครับ นะครับในนี้แปดเก้าแปดมาหลักสิบนะครับ นะครับสองหนึ่งสองมาหลักสิบงวดล่าสุดนี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะครับก็เลขสี่ก็มานะครับ ในหลักสิบ ออกสี่หกนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเนาะการประมวลผลนะครับมาตำแหน่งไว้ที่เรียบร้อยนะครับเข้าใส่หลักแสนหมื่นพันสี่ศูนย์เจ็ดนะครับสี่ศูนย์เจ็ดหน่วยล่างเลขหกแล้วก็หน่วยครั้งที่สี่เลขศูนย์บวกห้าคงที่ บวกกันไปเลยสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเจ็ดบวกห้าเป็นสองได้สองนะครับ ในสูตรที่ สามนี้ได้สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หก สองสามสี่ห้าหกในสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามได้ไปที่สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก นะครับในเลขสูตรนี้เนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเฮากาซีจับเลยนะครับจับเลย นะครับว่าตัวใดนะครับที่มันคือกันเนาะนะครับตัวที่เหมือนกันนะครับในงวดที่ผ่านมาได้สองตัวสามสูตรนี่ ได้สองกับสี่นะครับ แต่เฮาเพิ่มเอานะครับมันหน่อยเฮาเลยเพิ่มนะครับงวดนี้ เราจะเพิ่มหรือไม่นะครับเนาะเฮาเสียเบิ่งตัวชนก่อนเนาะนะครับตัวที่ชนนะครับเนาะ สาม สามสูตรนี้ไม่มีสามนะครับสามไม่มีสี่มีสี่นะครับมีสี่ มีสี่นะครับ สี่จะมาอีกหรือไม่ นะครับสี่จะมาอีกหรือไม่ นะครับแล้วก็มีห้า นะครับมีห้าเนาะ มีห้านะครับ แล้วก็มีหก นะครับ เจ็ดไม่มียูสินี่ไม่มีเจ็ดนะครับเอาง่ายๆเอาสูตรนี่บ่มีเจ็ดแปดเก้าศูนย์บ่มีนะครับสูตรที่ห้านี่ก็ชนสามตัวสี่ห้าหก โอ้ยโทษ นะครับ ได้สามตัวนะครับสี่ห้าหก สี่ ห้าแล้วก็หก นะครับในหลักสิบได้สามตัวงวดนี้ สี่ห้าแล้วก็หก นะครับต่อไปเข้าสิไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับเนาะนะครับเราก็จะไปที่สูตรที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับหลักหน่วยเนาะไปที่หลักหน่วยเลยนะครับ หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งในหลักหน่วยนะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับเดินยาวต่อเนื่องนะครับ สูตรที่หนึ่งนี่เดินยาวนะครับเนาะสามสิบหกงวดเดินนะครับเดินแบบนี้นะครับเนาะสำหรับสูตรที่หนึ่งในหลักหน่วย นะครับ นะครับแต่ก่อนนะครับสูตรนี้มันมักจะมาด้วยกันนะครับมันจะจับคู่กันมาสองตัวล่างเนี่ยตัวนี้นะครับ มีหลุดหนึ่งงวดนะครับแล้วก็เดินต่อนะครับ นะครับตัวนี้อาจจะเดินยาวถึง สี่สิบงวดแล้วนะครับตัวนี้เนาะนะครับ เดินมาเท่ากันสามสิบหกงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบเจ็ดนะครับในงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดนะครับเลขหกมาที่หลักหน่วยนะครับ สูตรที่หนึ่งเนาะสำหรับในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วนะครับในสูตรที่หนึ่งได้ไปที่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับ นะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หก ที่หนึ่ง ต่อไป สูตรที่สอง ในหลักหน่วยสูตรที่สองนี้นะครับเนาะก็เป็นสูตรแปดตัวเช่นเดียวกันเดินมาเท่ากันสามสิบหกงวดเพื่อนนะครับในสูตรนี้นะครับเอาละนะครับเพื่อนๆเนาะเจ้ามือสะเอื้อนแน่ๆนะครับในงวดนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะชนแล้วมาเลยนะครับชนแล้วมาเลยนะครับนี่นะครับเนาะแต่ว่าสูตรหลักหน่วยนี่ระวังนะครับมันจะมาด้วยกันสองตัวล่างเลยนะครับในงวดที่ผ่านมากับมานำกันสองตัวล่างนะครับเนาะมันได้เป็นได้เลขหกตัวเนาะนะครับในงวดนี้ในสูตรนี้เดินยาวไม่มีสะดุดเลยนะครับ สามสิบหกงวดเต็มนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับในสูตรที่สองนี่งวดที่ผ่านมาแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าหกนะครับ ก็ไปที่เลขหกในหลักหน่วยนะครับสำหรับในงวดนี้ประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยได้สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเขาว่างสูตรที่สองเลยนะครับ นะครับในสูตรที่สองนะครับสาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง อันนี้เป็นสูตรที่สอง ต่อไปสูตรที่สาม ในหลักหน่วยนะครับนี่นะครับเนาะ นะครับสูตรที่สามนะครับเนาะสูตรที่สามนี่นะครับ กะเป็นเลขแปดโตเช่นเดียวกันนะครับ ในสูตรที่สามสูตรนี้นะครับเนาะ นะครับเดินมาทั้งหมดสามสิบสี่งวดนะครับสามสิบสี่งวดนะครับ สามสิบสี่งวดในตัวนี้แปดตัวนะครับเนาะนี่หลักหน่วยก็คือตัวเขาแต้มสีเหลืองนี่คือหลักหน่วยนะ สีชมพูนี่ก็คือหลักสิบนะครับมันก็มาน้ำกันนั่นแหละนะครับมาน้ำกันแต่เขาจับไปที่หลักหน่วยนะครับ จับไปที่หลักหน่วยนะครับนี่นะครับเนาะนะครับ แล้วก็เดินนะครับเนาะมีหลุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะสามสิบสี่งวดมีหลุดหนึ่งงวดในงวดที่ผ่านมาได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองเลขหกมาในหลักหน่วยนะครับสำหรับเลขตัวนี้เนาะต่อมานะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้เข้าประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ไปที่แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้าหกนะครับ นะครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับเข้ากับสิมาจับเลยนะครับตัวใดที่มันเหมือนกันอยู่ในนี้นะครับไปที่ตัวที่หนึ่งนะครับเนาะก็จะมีเลขแปด เลขแปดมีเลขแปดถึงสามสูตรเลขเก้าก็มีทั้งสามสูตร นะครับ เลขศูนย์ก็มีทั้งสามสูตร นะครับเลขหนึ่งก็มีทั้งสามสูตร นะครับต่อไปเลขสองนะครับไม่มีนะครับเลขสองสูตรนี้ไม่มีสองนะครับสามมีไหมมีสามสามสูตรนี้ไม่มีสามนะครับสูตรนี้ไม่มีสาม นะครับมีสี่นะครับ มีสี่ มีสี่ นะครับแล้วก็มีหก เพราะฉะนั้น ก็ได้เท่าเดิม <laughs> เลขหกตัวนี่นะหลักหน่วยเนี่ยมันจะมานำกันนะครับมันจะมาสองตัวล่างนั่นเองนะครับเนาะงวดนี้ได้ไปที่แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หกเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะครับนะครับเกือบจะเหมือนในงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หกมีเหมือนกันถึงสี่ตัวนะครับ ห้าตัวเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดมีในงวดนี้ถึงห้าตัวนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับกับงวดนี้นะครับเนาะเลขเหมือนกันถึงห้าตัวเลยนะครับบ่มีตั้งแต่เลขเก้าเพราะว่าในงวดที่ผ่านมามีเลขห้า นะครับ แต่ว่างวดนี้มีเลขเก้ามาแทนนะครับนอกจากนั้นตัวเหมือนกันหมดเลยตัวเดียวกันเลย ได้ไปที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสี่หกนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่หกนะครับถ้าเขาจับคู่นะครับสามกับหก สาม หก สิบแปดได้สิบแปดคู่นะครับ นะครับจับคู่แล้วก็จะได้ออกมาเป็นสิบแปดคู่ดังนี้นะครับนะครับสิบแปดคู่ นะครับนี่นะครับเนาะนะครับผมเรียกว่าเป็นสิบแปดคู่นะครับทั้งหมดสิบแปดคู่นี้เลยทั้งหมดนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยก็จัดไปเลยนะสิบแปดคู่นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวคาที่จับตัวเด่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นให้เพื่อนเนาะ นะครับ จับตัวเด่นนะครับในคลิปต่อไปเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จัดชุดเต็มนี้ไปเลยนะครับเนาะชุดเต็มนะครับเลขสูตรนี้เด่นดีมากในตัวนี้มันมาด้วยกันนะ มันมาด้วยกันหรือมันจะมาตัวเดิมนะครับมาตัวเดิมหรือไม่นะครับ นะครับนะครับเราจะเป็นหกสี่เอาตัวกลับเนาะ งวดงวดที่ผ่านมาออกสี่หก สี่หกนะครับงวดนี้ก็จะเป็นหกสี่ นะครับ สำหรับ ในเลขตัวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับใน คลิปนี้นะครับเนาะแอดกระเจียวเรื่องสำนีนะครับในตัวนี้นะครับได้ออกมาเป็นสิบแปดคู่นะครับนี่คือหลักสิบและหลักหน่วย หลักสิบได้ไปที่สามตัวสี่ห้าหก นะครับหลักหน่วยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่หกนะครับเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยนะครับในคลิปต่อไปจะมาจับตัวเด่นเนาะนะครับสำหรับนะครับนอนเลขเล่าของเขานะครับเดี๋ยวเขากับแอดเสมาแจกแต้มสองให้เนาะนะครับเดี๋ยวกันในตอนช่วงคลิปต่อไปแอดกเกษตรสรุปเลข สรุปเลขกันเล่านะครับสรุปเลขเล่าให้เพื่อนเนาะนะครับเมื่อนี้ก็มีเล่านะครับวันนี้วันศุกร์นะครับเนาะมีเล่านะครับเอานะครับผมจะมาสรุปให้เพื่อนเนาะนะครับในเลขเล่าในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับและไอเสียไว้เพียงสำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ